สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนมาเฮ็ดคลิปขอบคุณพี่น้องทั่วโลก ที่มาผลักดันให้ป้าเดือนจนได้เงิน YouTube ก้อนแรกเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนได้บ่หลายดอกได้ 3,000 กว่า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อขอบคุณพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สู้ๆเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ บ่ฮู้ว่าสิผิดกฎบ่ป้าเดือนก็เว้าไปแล้วล่ะ เพราะว่าก่อนที่แรกก็ได้บ่หลายปานใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าป้าเดือนก็ได้แค่100กว่าเหรียญหนึ่ง อันนั้นที่ผ่านๆมาเขาเจ้าบ่ทันให้เขาเจ้าสิทยอยให้ติเนาะ ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อดีใจคักดีใจแน่พี่น้องเอ้ย <laughs> ดีใจตั้งแต่ได้รับอีเมลพู้นน่ะ ดีใจในชีวิตสุดซึ้งเลยพี่น้องเอ้ยได้รับเงินจากอากาศ นี่ล่ะเพิ่นว่าเงินทางอากาศเนาะค่ะเนาะได้ส่ำใดก็ดีเบิดเป็นหยังบุญ ป้าเดือนก็ได้แล้วป้าเดือนก็เลยมากราบขอบคุณพี่น้องเฮาเบิดซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อป้าเดือนเป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อ อันของป้าเดือนแฮ่งออกจากระบบดู <laughs> เดี๋ยวก็เที่ยวออกเดี๋ยวก็เที่ยวออกเดี๋ยวก็กู้คืนเดี๋ยวก็เที่ยวออกอยู่ ก่อนหน้าบางหันกันออก ก็ให้พี่น้องเฮาจำรหัสจำอิหยังไว้เขียนไว้เด้อค่ะเด้อคือป้าเดือนเขียนไว้เบิดเทิงเวลาเทิงวันที่แต่ปานนั้นป้าเดือนก็ยังหลงๆลืมๆอยู่ บางทีก็ใส่ผิดใส่ถูกเขียนไว้หลาย เทิงเขียนเทิงเปลี่ยนใหม่ก็พ้องกันเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อสู้ๆต่อไป เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ซุคนเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็ดีใจหลายมื้อนี้ก็เลยมาขอบคุณพี่น้องเฮาเบิดซุคน ป้าเดือนก็สิเป็นกำลังใจให้ต่อไปเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเพราะว่าสังคม YouTube มันเป็นสังคมพึ่งพาเนาะค่ะเนาะเฮ็ดผู้เดียวไปก็บ่ได้ ต้องได้รับความร่วมมือจากพี่จากน้องจากชาวโลกเบิดซุคนผู้ใดเขาเจ้าเฮ็ด YouTube เทิงเขาเจ้าเบิ่ง YouTube เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้มาซอยจิ้มซอยหยังให้เฮามาซับ Subscribe ให้เฮามาซอยเบิ่งดูแลเฮาเฮาจั่งค่อยสิได้เนาะค่ะเนาะบ่ข้ามอันหนังกลางแปลงเฮาไป ให้เฮาสิได้อันนั่นเจริญเติบโตไปทางหน้าเนาะค่ะเนาะ จูงแขนกันย่างเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นสังคมพึ่งพา เฮ็ดอันใดก็ให้ดีให้งามเบิดซุอันซุแนวเด้อพี่น้องเอ้ยให้ไปรอดปลอดภัยให้ โชคดีมีชัยตลอดไปป้าเดือนก็โชคดีมีชัยอยู่ <laughs> <laughs> ป้าเดือนดีใจ ดีใจพี่น้อง <laughs> ดีใจแฮง <laughs> โชคดีหยังติป้าเดือนปลูกอันนั้นไว้ ดอกแก้วมัง เพิ่นเอิ้นลิ้นมังกรก็ออกดอกพี่น้องเอ้ย พอลิ้นมังกรออกดอก บัดนี้ทางอันพุ้นก็มาอีเมลมาบอกป้าเดือน ให้ป้าเดือนไปติดต่อธนาคารพะนะ ป้าเดือนก็เลยไปติดต่อธนาคาร ไปทีแรกบ่ได้จักบาท บัดนี้ป้าเดือนได้ไปเบิ่งใหม่อีก ก็เลยได้ ก็เลยมาขอบคุณพี่น้องเฮานี่ล่ะ ป้าเดือนก็เลยมาเฮ็ดคลิปขอบคุณพี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะ บ่มีคำใดสิอวยพรให้ นอกจากให้อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากิน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันต่อไปเนาะค่ะเนาะ ให้เจริญ มีตั้งแต่หนทางย่างไปให้อย่ามีขวากมีหนามเนาะค่ะเนาะ ให้ไปราบรื่นเบิดซุอันซุแนว เฮ็ดอิหยังก็ได้ ป้าเดือนก็ขออวยพรให้ เบิ่งแหน่ ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาพี่น้องเอ้ย ตาป้าเดือนบวมคือหยังนี่ ตาป้าเดือนบวมคักคือหยัง เทิงเจ็บตา ไลฟ์สดมื้อใดก็เจ็บตา ตาบวม แต่ว่าป้าเดือนบ่ได้ไปหาหมอดอก ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนใช้เอาน้ำแข็งประคบตา เอาเจลน่ะ ใส่เจลแล้วประคบเอาเนาะค่ะเนาะ นี่เขาเอิ้นเจลเด้อค่ะเด้อนี่ เวลาโทรศัพท์ร้อนป้าเดือนก็ใช้เจลอันนี้ล่ะ เอาไปแช่ แช่อยู่ห้องฟรีซแข็งเป๊กจั่งซี้แล้ว เวลานั้นเราก็ใช้ผ้าจั่งซี้ ผ้าปูจั่งซี้ แล้วบัดนี้ก็เอาโทรศัพท์เทิร์นเข้าไป โทรศัพท์เราก็บ่เป็นอิหยัง ไลฟ์สดก็ ก่อนสิไลฟ์สดป้าเดือนก็เอานอนใส่นี่ไว้ จนว่าโทรศัพท์เย็นป้าเดือนจั่งค่อยเอาขึ้นไลฟ์สดเนาะ แต่ปานนั้นยังร้อนอยู่เด้พี่น้อง บางครั้งก็ตก คันพอโทรศัพท์ร้อนคักๆ เขาสิบอกว่าแอปไม่ทำงาน เขาสิว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยมาขอบคุณพี่น้องหลายๆ คนเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดก็ยังบ่ทันได้ฮอด บ่ทันได้ผ่านก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวก็ผ่าน เดี๋ยวก็ได้คือเพิ่นว่าน่ะ ป้าเดือนก็เฮ็ดมาบ่แม่นน้อยปีแล้ว 5 ปีแล้วเด้พี่น้องเอ้ย สิครบ 5 ปีวันเดือนเมษาสิเข้ามาเนี่ยเนาะ เฮ็ดเล่นๆ อยู่ตั้งว่าโดน เฮ็ดจริงๆ จังๆ สิเข้าหา 2 ปีเต็มแล้วที่ป้าเดือนเฮ็ดคลิป เฮ็ด YouTube เนาะค่ะเนาะ ได้เป็นยูทูบเบอร์แล้ว ได้เงินแล้วบัดนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ป้าเดือนดีใจแฮง ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ กล่าวคำว่าสวัสดี เอาไว้ติดตามคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อน เป็นกำลังใจให้พี่น้องเบิดซุคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ